สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรสูตรแยกนอย วันที่ สิบหก เดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผม สูตรแยกนอยนะครับสามฮานอยเมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะหลุดสามนอยเลย สรุปเลยสามฮานอยเด่นก็ไม่มาเลยนะ เข้าแต่นอยเดียวเป็นหวยฮานอยกาซาด หวยฮานอยกาซาดเข้าบนล่าง แปด แปดสามกับเก้าหนึ่งนะแปดสามตรงตรงเก้าหนึ่ง ตรงตรง นะนอยเดียวเองทุกคนนะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นี่สลบเลย สลบเลยเมื่อวานนี้ผมให้หนึ่งกับสามนะ ไม่เข้าเลย ขอโทษขอไปด้วยนะครับนะ ก็นานๆก็จะหลุด สามฮานอยครั้งหนึ่งนะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแล้วกันนะ ก็จะมาเริ่มจากหวยฮานอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาด หวยฮานอยกาซาดนะครับ วันนี้สองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งนะครับ สองเจ็ด สองแปด สองห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งห้านะครับ กันสองสี่ หนึ่งสี่ สองศูนย์กับสองเก้า ตัวฟันนะครับเป็นเลขสองตัวนี้ก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมีสองเจ็ด สองแปด สองห้า แล้วก็หนึ่งแปด หวยฮานอยแรกนะครับ กาซาดก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งนะครับ ก็จะมีสองเจ็ด สองหก สองสี่ ส่วนหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งสี่ ตัวกันนะครับ สองห้า หนึ่งห้านะ สองเก้ากับสองศูนย์ เน้นที่สองนะทุกคนนะ เน้นที่สองนะครับ ตัวเน้นก็จะมี สองเจ็ด สองหก สองสี่ แล้วก็หนึ่งหก หวยฮานอยนะครับ พิเศษนะก็จบไปแล้ว ขอให้มาแล้วกันสามนอยวันนี้ เมื่อวานนี้สลบเลยเนาะ วันนี้ขอให้เข้าสามฮานอยเลยนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ต่อไปเนาะปกติ เหมือนเหมือนกันเลยนะ ผมผมผมคิดว่าต้องมาแน่นอนวันนี้สองกับหนึ่ง สามนอยต้องมีมาแน่นอนต้องไหลด้วยนะ สองสี่สองแปดสองเก้า หนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ตัวกันนะครับสองเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองศูนย์กับสองหก ตัวฟันนะครับเป็นเลขสอง สองแน่นอน เมื่อวานนี้ออกสองสอง อ๋อเมื่อวานนี้ทุกคน เมื่อวานนี้เลขเหมือนจะเบิ้ลนะออกแต่เลขเบิ้ลนะ ปกติก็เบิ้ลสองสอง วี ไอ พี ก็เบิ้ลเจ็ดเจ็ดไหม นะเมื่อวานนี้นะเจ็ดเจ็ดนี่ก็มาบ่อยบ่อยนะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สองสี่สองแปดสองเก้าแล้วก็หนึ่งแปด หวยฮานอยนะครับนะก็ จบไปแล้วสำหรับ ปกตินะต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี หวยฮานอยนะครับ วี ไอ พี ก็สองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งนะครับ สองเจ็ด สองแปด สองหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งหกนะครับ ตัวกัน สองห้า หนึ่งห้า สองเก้า กับสองศูนย์ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสอง ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีสองเจ็ด สองแปด สองหก แล้วก็หนึ่งแปดนะ หวยฮานอยนะครับนะสูตรแยกหน่อยวันนี้ก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นเลขวินนะ เลขวินเมื่อวานก็ไม่มา อ่ะวันนี้ก็ สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า แล้วก็ อะไรดี แปดไหม เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ดดีกว่า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ลองดู วินกันดูนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ